Max เนี่ยนะฮะผมจะตั้งชื่อ ว่าเป็นปุ่ม sort นะครับ คือ sort ในที่นี้คือ S O R T นะนะครับ ไม่ใช่ซอสแบบซอสพริกซอสภูเขาทองอะไรอย่างนี้นะครับ นะ name ของเราก็คือ sort นะครับ แล้วก็นี่คือ label นะครับ ในที่นี้ของเราเป็นชื่อ label สองนะครับ ปุ่ม sort ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาที่ event นะครับ แทนที่จะเป็น event max click แล้วผมลบมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นการสร้างฟังก์ชันใหม่หนึ่งฟังก์ชันนะครับ ชื่อ button sort click นะครับ นะจริงๆเขียนอย่างนี้ไม่ดีเลย อันนี้คือ button max click นะเดี๋ยวขออนุญาตให้ตั้งชื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกันหน่อยนะครับคลิกขวานะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมคลิกขวานะครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า refactor rename นะครับ refactor ไม่มีอ่ะ rename เลยก็ได้อ่ะ rename นะครับ เราจะไม่แบบแก้พิมพ์ไปเองนะครับ เราจะ คลิกขวาแล้วก็ rename นะครับ การที่เราคลิกขวาแล้ว rename เนี่ยนะครับ มันทำให้จุดอื่นๆในโค้ดของเราเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะครับ นะจุดอื่นในโค้ดของเราเปลี่ยนด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นะอีกหน้าหนึ่งนะ form หนึ่งจุด designer เนี่ยนะครับ นะมันจะมีไอ้เจ้านี่อยู่นะครับ button click นะฮะ เนี่ย button click ของเราก็เปลี่ยนด้วย ตอนแรกมันเป็น button ขีดล่าง max ขีดล่าง click ถูกไหม แต่ถ้าเราคลิกขวา rename เนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนหมดทุกหน้าที่มันเกี่ยวข้องนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับก็คือปุ่ม sort ปุ่ม sort ก็คืออยากให้มันเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับผมนะเดี๋ยวเอ่อผม แนะนำเข้ามาที่ตรงนี้ก่อน นะเข้ามาที่ นะครับ Expert ขีด Programming ขีด Tutor นะครับ อันนี้ก็คือเว็บของเรานั่นเอง เว็บโรงเรียนสอนเขียนโปรแกรมสุดไฮโซของผมนั่นเองนะครับ แล้วก็เรามาล่างสุดนะฮะ มันจะมี tutorial ไหนว่า tutorial <coughs> ไหนหน้า tutorial นะ tutorial นะครับ free tutorial นะครับ แล้วก็ล่างสุดของ tutorial นะครับนะหาคำว่า sort นะเดี๋ยวอันดับต่อไปเนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องของการ sort กันนะฮะ นะ sort ศูนย์หนึ่ง นะครับ สมมติว่า ผมจะใช้อัลกอริทึมที่ชื่อ selection sort เนาะนะครับสิบตัวนะครับ animate result นะครับ กด yes นะครับ อ่ากด start นะครับ อันนี้คือ input ของเรานะครับ เราอยากจะ sort นะครับ อ่าในที่นี้เราจะใช้สิ่งที่ว่า selection sort selection sort เนี่ยมันจะหาค่า max นะครับ ในที่นี้ค่า max ของเราก็คือคือสิบเนาะแล้วก็บางทีมันก็เร็วไป เอาใหม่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  นะฮะก็คือเอ่อไอเดียของ selection sort เนี่ยนะครับผมก็คือจะหาค่า max แล้วเอาค่า max ไปสลับไว้สุดท้าย โอเคนะ นะครับนะเอาแค่ เอาแค่สิบตัวก็พอนะครับ อันดับแรกเลยมันก็จะเปรียบเทียบนะครับ ทีละตัวนะครับ นะตอนนี้ก็คือสิบมากสุดเนาะนะครับ มันก็ยังไฮไลท์ที่สิบอยู่นะครับ ไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งเจอตัวสุดท้ายนะครับ มันก็สลับนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มทำใหม่นะครับ นะทำไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเจอตัวที่มากสุดก็คือตอนนี้เป็นเก้าเนาะนะครับ ไปเรื่อยแต่คราวนี้จะไม่ไปถึงตัวสุดท้ายแล้ว จะถึงตัวรองสุดท้ายนะครับ แล้วก็สลับนะครับ นะครับ อันนี้คือไอเดียของ selection sort นะ selection sort คือทำการเปรียบเทียบทีละตัวไปเรื่อยนะครับนะครับ นะเอาตัวมากสุดของรองมากสุดรองมากสุดรองมากสุดสลับไปอยู่ตัวสุดท้ายรองสุดท้ายแล้วก็รองสุดท้ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือไอเดียของ selection sort นะนี่ดูแอนิเมชันมันหน่อย แอนิเมชันสุดไฮโซของเรานะครับ นะมีจำนวนครั้งการเปรียบเทียบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ อันนี้เขียนด้วย JavaScript นะครับ นะสุดท้ายนะครับก็คือได้ array นะครับที่เรียงกันนะครับ จากน้อยไปหามากนะครับ นะเดี๋ยวดูมาอีกรอบก็ได้นะครับ ตอนแรกนะครับ มันก็จะหาค่ามากสุดก่อน พอเจอค่ามากสุดนะครับ ก็ไล่เปรียบเทียบไปเรื่อยๆนะครับ ไล่เปรียบเทียบกับเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นะ จนกระทั่งตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือสลับนะครับนะสังเกตว่าทำครั้งแรกเนี่ย ค่ามากสุดจะไปอยู่สุดท้ายนะครับ ค่ามากสุดไปอยู่สุดท้าย นะ อ่าทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอมันก่อน นะการที่เอาค่ามากสุดไปสลับตัวสุดท้ายแล้วก็รองสุดท้ายไปเรื่อยๆเนี่ยผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันก็จะเรียงนะครับ จากน้อยไปหามากนะครับผมนะอันนี้ทำใหม่อีกรอบแล้วเนาะนะ ก็ไอเดียตรงนี้นะครับนะเรามีฟังก์ชันหาค่า max ละนะครับ แต่ว่าค่า max ของเราตรงนี้มันคือการหาค่า max ทั้ง array นะนะครับ ผมขออนุญาตเติมนะ parameter ตัวที่ สอง ลงไปในการหาค่า max ก็คือนะครับนะหาจนกระทั่งถึงตัวที่เท่าไหร่นะครับนะหาจนถึงตัวที่เท่าไหร่ก็คือคำว่า range นั่นเองนะครับ แทนที่จะใช้ x จุด range นะครับ ผมจะใช้คำว่า range เฉยๆนะครับคำว่า range เนี่ยก็คือนะให้หาค่า max ในกี่ตัวนั่นเองนะเอาง่ายๆ คือคำว่า range ก็คือหาค่า max ในกี่ตัวนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชัน max ของเราเนี่ยนะครับมีพารามิเตอร์ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ x นะพารามิเตอร์ตัวที่สองเนี่ยก็คือ range ละนะครับนะพารามิเตอร์ตัวที่ หนึ่ง คือ x นะพารามิเตอร์ตัวที่ สอง คือ range นะนักเรียนไม่ต้องคิดว่าผมสอนเร็วเพราะผมสอนเร็วจริงๆนั่นแหละนะครับ ถ้าอยากเรียนแบบเต็มๆนะครับ ก็จะมีคอร์สไอ้ ซี เอส หนึ่งศูนย์สอง นะครับ C Sharp หนึ่งศูนย์สอง นะครับพอตอนนี้ตอนแรกเนี่ยฟังก์ชัน max ของเราเนี่ยมันมีพารามิเตอร์ตัวเดียว แต่ว่าพอเราเพิ่มคำว่า range ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้ไอ้ฟังก์ชัน max ของเราเนี่ยมีพารามิเตอร์สองตัวละนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็คือมันมี error เกิดขึ้นนะครับนะในที่นี้นะครับก็คือคำว่า max ตรงนี้เอามาไปจี้นะครับ มันจะบอกว่า there is no argument นะครับนะฮะก็คือ argument ของเราเนี่ยนะครับมี x กับ range นะครับ แต่ว่าที่เราใส่ไปนะครับ ก็คือเราลืม range นั่นเองนะฮะในนี้ของเรานะครับก็คือ range คือ x จุด range นั่นเองไม่ใช่ x จุด range นี่เห็นว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ตัวแปรของเราเป็น x นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่การเรียกใช้เนี่ยนี่คืออันหลักของเราเนี่ยนะมันไม่มี x แล้วนะฮะนะมันไม่มี x แล้วมันเป็น number int แทนนะฮะก็คือเป็น number int จุด range นั่นเองนะครับนะลองรันดูนะครับ เอาไอ้นี่มาใช้นะฮะ array เดิม กดลงไปนะยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมนะฮะทีนี้นะครับกด stop ก่อนนะต่อไปนะครับผมจะเขียนฟังก์ชัน sort นะครับ ฟังก์ชัน sort ก็คือนะครับ ผมเขียนอย่างนี้ก่อนนะครับ public ก็คือให้ทุกคนเรียกได้ มันมีคำว่า public นะฮะ กับคำว่า private private ก็คือเรียกได้เฉพาะในคลาสนั้นเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราเรียนเรื่อง โอ โอ พี ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจคำว่า public กับ private เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้เจ้าคอร์สนี้เวลาจะทันหรือเปล่านะเรื่อง โอ โอ พี นะครับ public void นะครับนะ public void sort นะครับ เอา sort มาเขียนไว้เป็นฟังก์ชันนะครับ ขอโทษนะ กดผิดปุ่มนะครับ ในที่นี้ sort ของเราคือเรียงเลขนะฮะ ใน array นะฮะ จากน้อยไปหามาก แสดงว่า input ของเราเนี่ย ก็คือ array ของ x นั่นเองนะครับนะ input ของเราคือ array ของ x นั่นเองนะครับ เรามาดูอัลกอริทึมของการ sort กันก่อนเนาะนะ Sorting algorithm นะครับ ก็คือเรียงนะครับ ผมในที่นี้ของเราเรียง array นะครับ นะจากน้อยนะครับ ไปมากนะครับผมนะไอเดียของเราก็คือ step ที่หนึ่งนะครับเอ่อหา นะครับ หาค่านะครับ หาค่า max นะครับ ใน สิบ ตัวนะครับ หาค่า max ใน สิบ ตัวนะ นะครับ step ที่สองนะครับ เอาค่า max นะฮะ ไปไว้ท้าย array นะครับ อันนี้คือ step ที่สอง นะ step ที่สามนะครับ ผมทำเหมือนเดิมเลยนะครับ หาค่า max นะครับ